สวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ะรุ่นนี้บอกเลยว่าแบบโอ๊ยใครใส่แล้วแบบสายเกาหลีมาแน่นอนค่ะ สวยมากนะคะ เป็นสไตล์แบบมินิเดรสน่ารักน่ารักค่ะ คลุมท้องนะคะ ได้ถึงคลอดเลยและที่สำคัญประยุกต์เปิดให้นมน้องได้จ้า รุ่นนี้ผ้าเนื้อดีนะคะ detail สวยใส่แล้วแบบว่าแฟชั่นแน่นอนค่ะ แม่ท้องแบบรุ่นเฉยๆนี่ลืมไปได้เลยนะคะ รุ่นนี้ต้องจัดนะคะคุณแม่ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้าเก็บทรงสวยนะคะ คุณแม่ท่านไหนสนใจชุดนี้รีบสั่งซื้อนะ เพราะว่าตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ รุ่นนี้นอกจากจะคลุมท้องได้ถึงคลอดยังเปิดให้นมน้องได้ค่ะ งานบอกว่าเป็นผ้าซีทูนะคะ แล้วก็ปักลายดาวสีทองสวยมากปั๊มคู่พร้อมกันได้นะคะ คุณแม่แม่ท้องใส่ได้แล้วก็คุณแม่ที่กำลังให้นมน้องอยู่ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน มีหัวซิปสองฝั่งเลยนะคะ โอ้ยรุ่นนี้ใส่สบายที่สุดเลยแม่แอนเพิ่งแบบใส่ไปเที่ยวมานะคะ รุ่นนี้ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ เป็นผ้าฝ้ายแบบคล้ายๆยีนนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ยีนร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่สบายนะ รุ่นนี้นะคะ คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอดเลย ด้านหลังจะมีสายผูกหลังให้ค่ะคุณแม่ไม่บางนะแล้วก็ไม่หนาจนร้อนนะคะ รุ่นนี้นี่มีเว้าไหล่ให้ด้วยค่ะ ราคาไม่แพง คุณแม่ที่อยากได้แบบอุ๊ยเอาไว้ใส่แบบใส่ลำลองใส่เที่ยวนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ ราคาเบาๆแต่รีบช็อปนะคะ เพราะว่าใกล้หมดแล้วค่ะ รุ่นนี้คลุมท้องได้ตั้งแต่ท้องอ่อนๆจนถึงคลอด และที่สำคัญเปิดให้นมน้องได้ด้วยค่ะคุณแม่ตัวนี้จะเป็นซิปให้นมแนวนอนนะคะ เปิดได้ทั้งสองข้างซ้ายขวา ปั๊มคู่พร้อมกันได้เลยนะคะ มีหัวซิปทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านหลังมีสายผูกหลังให้ค่ะสำหรับคุณแม่ท้องอ่อนๆแล้วก็คุณแม่หลังคลอดไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะใส่แล้วมันจะแบบหลวมโคร่งไหมไม่แน่นอนค่ะ ช่วงแขนมีสายผูกเอาไว้ปรับระดับให้ด้วยนะคะ ใส่ทำงานใส่ออกงานได้หมดซับในทั้งตัวค่ะอ้าวใครสนใจนะคะ รีบสั่งซื้อได้เลย เพราะว่าตอนนี้บางไซส์ใกล้หมดแล้วค่ะ